สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินยำปลาร้ากับหนู มีกุ้งสดกับหนวดหมึกกระดองจ้ะ น้ำลายแตกเหมือนเดิม <laughs> เป็นคนแบบ เวลาหนูจะทำอะไรกินนะหนูต้องรอแบบตัวเองหิวหิวก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยทำวันนี้มีผักสลัดจ้ะเน้นผักสลัดอย่างเดียวเลยและดิดหมด ถ้าแลดิดมีก็หืมแจ่มเลยจ้ะยำปลาร้าอ่าขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณทุกๆออเดอร์น้ำพริกดำหนู ลงแค่ครึ่งวันนะจ๊ะลงตอนช่วงเช้าเจ็ดโมงกว่า สิบโมง น้ำพริกหมดแล้ว <laughs> ก็เลยสั่งกำลังสั่งทำใหม่อยู่จ้ะ อของล็อตต่อไปก็จะเข้าประมาณวันจันทร์ส่งวันจันทร์เนาะหนูก็แบบ โอ้หนูแบบ ขอบคุณจ้ะขอบคุณหลายๆเลยเพราะว่า หนูแบบใจฟูแล้วแบบ ตอนแรกแบบ เกือบแบบนั่งร้องไห้คนดูแบบยังมีพี่ๆที่แบบว่าคอยแบบ support หนูอยู่อะไรเงี้ยยังยัง ยังเห็นหนูเป็นแบบเป็นน้องเป็นเด็กคนนึงที่แบบทำมาหากินอะไรเงี้ยจ้ะ นั่นแหละ ก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณหลาย ก็ในตอตอหนูยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่ตะกร้าลงไปเพราะว่ามันเหมือนยังไม่ให้ลงลงทะเบียนไม่สำเร็จเลยสักอย่างนี้จ้ะไม่อนุมัติหนูก็เลยต้องขายในแอปฟ้าหรือว่าใครเข้าไปที่ช่อง ต่อต่อก็กดไปที่หน้าใต้โปรไฟล์มันจะมี ช่องทางติดต่อหนูอยู่ก็ เป็นน้ำพริกที่หลายๆคนคนทั้งคนใหม่ก็อยากลองคนเก่าก็ ออเดอร์เยอะบางคนหกกระปุกบางคนสิบสองกระปุกอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบใจฟูมากแล้วก็แบบ เหมือนตัวเองแบบมีแรงทำมีแรงที่จะทำงานต่อไปทำคลิปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน วันนี้ทำยำปลาร้า นี่ ยำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆส่วนคลิปสอนทำอาหารนะจ๊ะ หนูยังไม่ค่อย ถามว่ายังไม่ค่อยมีเวลาทำคือหนูหนูกลัวทำออกมาแล้วมันไม่ดีเหมือนสมัยแต่ก่อนหนูก็ทำมือนึงถ่ายมือนึงเนาะ แตงกวามะนาว ไอ้พวกเนี้ยเครื่องเคียงเนี่ย เอาไป แช่ก่อนนะจ๊ะแช่เย็น อืม เมนูนี้ทำง่ายจ้ะ เครื่องปรุงมีสามอย่าง มะนาว อืม มีมะนาว มีน้ำปลาร้า มีผงชูรส อืม ใครสนใจโอนจองไว้ก่อนได้จ้ะ นวดกรุบกรุบ ครึมๆลมเย็นๆเหมือนเหมือนฝนจะตก อุ้ยอุ้ยกระเด็น หัวยังมัน อืม แต่แตงกวาด้วยจ้ะ แตงกวาแช่เย็นๆ หนวดหมึกกระดองนะจ๊ะ เนี่ย น้ำดีดตา มะนาว อืม ลูกเป็นคนกินเปลือกมะนาวไม่เป็น อืม อันตรายนะน้ำส้มตำดีดตาไหมจ๊ะ สั่งน้ำพริก สั่งน้ำพริกอะไร ผมชอบกินมากเลยอะหอมเนี่ย หอมไข่อะ กุ้ง มัน ดึงเส้นขี้มันออกเลยจ้ะ คำเดียวไม่หมดใหญ่เกิน แซ่บ รสใหญ่มาก คำท้ายจ้ะ อืม อืม <coughs> เจ็บ แล้วหนูจะมาเล็มไอ้ต้นหอม แตงกวามะนาวต่อจัง ไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันขอบคุณทุกๆออเดอร์แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนเลยจ้ะทั้งทุกช่องทางที่หนูลง ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ยังไงก็ อะไรที่หนูทำผิดพลาดหรืออะไรที่ รู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่เหมาะสมก็ตักเตือนหนูมาได้เลยจ้ะไปแล้วจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะ